สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering เช่นเคยนะครับ วันนี้มีอีเวนต์ใหม่มาเนาะก็คือบุปผานิรนามนะครับ อีเวนต์นี้นะก็เป็นอีเวนต์ที่เราจะได้พบกับเหล่าแมวลึกลับในอีเวนต์นะเพื่อนๆเห็นกันหรือยังนะก็คือเราสามารถมาดูในเรื่องได้นะเป็นแมวแบบบึ้มๆเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัว ไดเรล่านะครับกับคาเฟียแล้วก็ดีลี่นะครับ เราจะพาผู้ตรวจการทุกท่านนะครับ ไปเปิดบาร์นะครับ บาร์ลับนะ เป็นเหมือนกับบาร์ลับก็คือตรงนี้เลยนะ เป็นอีเวนต์นี้นั่นแหละนะ พร้อมกับเรื่องราวของดอกไม้ปริศนาในห้วงนิทรานะครับเราก็สามารถมาดูในเรื่องได้เนาะแล้วก็มาตีบอสตรงนี้ได้นะ เราสามารถซื้อได้เพิ่มนะ ตรงนี้เนาะซื้อได้วันละ5ครั้งนะผมซื้อไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เราสามารถกวาดล้างได้ มันก็จะได้รับเหรียญมานะครับ เวลาได้รับเหรียญเนี่ยก็จะมีตรงนี้เนาะให้เราสะสมนะครับ มีในส่วนของตัวสำคัญสำคัญก็คือเป็นเหรียญของตัวละครคาเฟียนะครับ ซึ่งเราจะเก็บไว้สุ่มคาเฟียได้นะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะตรงนี้เนาะ โอเคสำหรับในส่วนของตัวน้องไดเลล่าเนี่ยผมสุ่มไป50ครั้งแล้ว ยังไม่ออก <laughs> ยังไม่ออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มอีกสัก10ครั้งแล้วกันเนาะ อ่ะเราก็สุ่มสัก10ครั้ง ไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะครับสำหรับแมวใหม่นะครับ เป็นบ้านเขียวเนาะ หลักๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดู tier list นะครับ ปัจจุบันนี้เนาะ ที่ผมจัดไว้นะว่าจะเป็นยังไง แต่ว่ามาครับมาลุ้นกัน <laughs> จะหลุด rate หรือเปล่า ขอให้ไม่หลุด rate แล้วกันนะครับ เพราะว่า โอ้โห หยุนเพ่ย <laughs> หลุด rate จะได้มารีวิวไง แต่ว่าไม่มีครับเกลือ หลุด rate ไปแล้วครับ ได้หยุนเผยมาครับหน้าตาคือ <laughs> หยุนเผยโอ้โห น้องมาครับก็คือ เกลือนะครับ หลุด rate แต่ก็โอเคนะ เพราะว่ารอบก่อนผมก็ได้ตัวละครไปแล้วไง มันก็อาจจะมีหลุด rate บ้างเนาะนะครับ อ่ะตัวนี้ผมก็สุ่มไปแล้วนะเอลินาโอเคทีนี้นะครับ เรามาดูตัวละครบ้านเขียวดีกว่า ว่า ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด กี่ตัวนะครับสำหรับตัว SSR แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับ ก็มีอาซึระนะครับ มีน้องทิศเนาะมีพี่เอสนะครับ มีอัญญะ มีวิโอล่านะครับ แล้วก็มีเซกินะครับ มีเอเลนอร์ มีอาฟอส ไดเรล่านะครับลิลี่ แล้วก็คาเฟีย แมนดี้ อินะนะครับ เราสามารถแลกได้เนาะจากในร้านค้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ เอเวลินานะครับ แล้วก็ชิโร่นะครับ มีอินะ แล้วก็เอ็กโคนะครับ ที่ผมดูตอนนั้นเห็นเขาว่าเขามีให้เราได้แลกเพิ่มเติมนะสำหรับ ร้านค้าสกายใช่ไหม ก็จะมีตัวของอินะใช่ไหมนี่ครับ มีเป็นเศษในส่วนของตัวอินะมานะครับ แล้วก็สามารถเอามาแลกได้ปุ๊บ ผมก็แลกไปเลยกัน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ดีนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย คือเรามีตัวละครที่เป็นตัวละครแสงมืดนะครับ ที่เป็นการตีหมู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ อีนะแต่ก่อนอะถ้าเขาเอามาไวกว่านี้นะครับ มันก็จะเป็นการที่เราเนี่ยได้เอามาใช้งานได้แบบเต็มที่นะไต่หอนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไต่หอที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยว่า ตัวละครสีเขียวเนี่ยเขาใช้ตัวละครตัวไหนเนี่ยไต่หอก็ได้แล้วนะ ก็คือถ้าใครเล่นใหม่นะครับ สามารถแลกอีนะมาไต่หอได้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัว บ้านเขียวนะครับ บ้านเขียวนะครับ มีทั้งหมด250ชั้นเนาะโอ้โห ก็ใช้เป็นในส่วนของตัว น้องวิโอเล่นะวิโอล่าวิโอเล่เนี่ยนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวของอาฟอสนะครับ มี ตัวของมิโนนะครับ แล้วก็น้องฝนเนาะแต่หลักๆผมว่าน้องฝนเนี่ยแหละนะครับ ในการที่เราจะมาเล่นเนาะ นะครับ น้องฝนเลย แล้วก็อาซึระนะครับชิโร่ ก็จะเป็นทีมประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามา ดูในส่วนของตัว tier list ที่ผมจัดดีกว่านะ บางตัวเนี่ยที่มันเป็นตัว support เนี่ย ถามว่าบ้านเขียวเนี่ย support มันดีไหมนะครับ มันก็ดีนะ แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆเนี่ยก็คือมีน้องฝนเนี่ยที่มันเป็นตัวที่เอามาเล่นได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว support บางตัวเนี่ย ผมก็อาจจะให้มัน tier ต่ำหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า หลักๆก็คือน้องฝนนะครับ โอเค มาดูในส่วนของ tier list นะครับ ก็จะเป็น tier ตรงนี้เนาะ มาดูกันที่ตัวแรกนะครับ เป็นตัวของ Echo นะครับ Echo ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่มากนะครับ แต่ว่ามันต้องเติมเงินนะครับ ผมจะเอาไว้ประมาณ tier B นะครับ tier นี้ผมก็จะให้ประมาณนี้ก่อนนะครับ tier B ก็คือแบบใช้ได้นะครับ ถ้าใครเติมเงินก็เอามาเล่นได้นะ แต่ว่า มันจะมีในส่วนของตัวอีนะนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นได้ค่อนข้างดีนะ เพราะว่า หอคอยสีเขียวเนาะ อย่างที่รู้กันนะครับ มันจะมีมอนนะครับที่เราจะต้องตีหมู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้อีนะมันมากกว่านะ เพราะว่าอีนะเนี่ย มันหาง่ายกว่าเนาะ แล้วก็เราเนี่ยสามารถไป หาเศษนะครับ จากการที่เรา แลกจากในส่วนของร้านค้าสกายใช่ไหมที่ผมไปแลกมานะครับ ไม่รู้ว่าตรงร้านค้าเนี่ยจะมีหรือเปล่านะสำหรับขั้นสูงเนาะ น่าจะต้องรอตรงในส่วนของร้านค้าสกายอารีนาเนี่ยนะครับ เป็นการรอให้มันจบรอบนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีบอกเนาะเหลืออีก4วันเนี่ยเราก็จะแลกเรื่อยๆนะครับ ในการที่เราเอามาทำดาวเนาะ ซึ่งก็คือจะมีเวลาบอกอยู่นะครับทุกอาทิตย์เนาะน่าจะทุกอาทิตย์แหละนะครับ แล้วก็เก็บแต้มเอาไว้แลกนะครับสำหรับในส่วนของตัว อีนะนะครับ ก็จะให้ขึ้นมาอยู่เหนือกว่าในส่วนของตัว Echo แล้วกันนะครับ อันนี้คือแบบเน้นการใช้งานเลยนะ ต้องเติมเงินนะครับ ตัวนี้ต้องเติมแบบ เติมแพ็คของน้องเขานะ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า ก็ใช้ตัวอื่นดีกว่านะครับสำหรับตัวน้องจิ๋วเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมเอารูปที่ผมใช้ดีกว่าแป๊บนึงเอานี้ดีกว่า จะได้จัดไปตามนี้เนาะ ตัวน้องอยู่ไหน อ่ะน้องอยู่นี่นะครับ เอาให้อยู่ประมาณกับในส่วนของ Echo แล้วกันนะครับ ต่อมาครับอาสึระนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่เหมาะกับผู้เล่นใหม่ แล้วก็สายฟรีทุกคนนะครับ ตัวของอาสึระนี่เป็นตัวที่โกงมากๆนะ ปัจจุบันเนี่ย ถ้าใครทำขึ้นดาวได้เนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ ตัวนี้นะครับทำขึ้น6ดาวนะครับ เป็นอะไรที่แบบโกงมาก แต่ว่า ผมเล่นมาผมก็ยังทำได้แค่3ดาวนะบางคนดวงดีบางคนดวงไม่ดีไงซึ่งเราสามารถสุ่มน้องได้เนี่ยก็คือจากในตู้ปกติเลยนะครับตู้ปกติก็มีการออกนะรวมถึงตู้อธิษฐานตรงเนี้ยก็มีการที่เราเนี่ยได้เหมือนกันนะครับถ้าเราจะเลือกเป็นบ้านเขียวอย่างเดียวเนี่ยถามว่าเราเลือกเป็นตัวไหนนะครับปึ๊บผมเอาออกมาให้ดู ถ้าเอาบ้านเขียวนะครับผมก็จะเลือกเป็นอัญญะนะแล้วก็ เป็นอาซึระนะครับแล้วก็ จะเป็นในส่วนของตัวน้องทิศนะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นอีก2ตัวเพราะว่ามีครบแค่นี้แหละอ่ะบ้านเขียวเราก็จะเลือกเป็นอย่างนี้นะเราก็ภาวนาให้มันออกแล้วกันเนาะอาซึระกับอัญญะนะครับก็จะเป็นตัวที่แบบดีมากๆนะ อ่ะทีนี้นะครับมาพูดถึงในส่วนของตัวอัญญะนะครับอาซึระนี่เป็นตัว damage ที่เล่นแบบว่าสายแบบ crit rate crit dam เนาะอัญญะเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะ โกงมากๆนะที่จริงนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนาะก็มีในส่วนของตัวเอลินาเข้ามานะครับเอลินาก็จะเป็นตัวที่ เล่นได้ดีนะครับแต่อัญญะก็ยังเป็นตัวที่โกงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของตรงส่วนนี้นะแล้วก็หาง่ายด้วยมีการแจกฟรีด้วยนะครับ ตัวน้องทิศนะครับน้องทิศเนี่ยผมจะให้ต่ำลงมาหน่อยแล้วกันนะ เอามาอยู่สัก rank A ไหมเพราะว่า ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะอาจจะใช้บางสถานการณ์นะครับตัวนี้เนาะเป็นตัว support ที่ค่อนข้างดี แต่ผมเอาไอโคนี้มาเปลี่ยนก่อนนะ เฮ้ยเปลี่ยน ใช่ไหมตัวเดียวกันเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชิโร่คอมแบทนะครับชิโร่คอมแบทเนี่ย เอาจริงๆก็ดีนะแต่ส่วนตัวผมอะ ไม่ค่อยชอบนางเท่าไหร่ <laughs> เพราะว่ามันต้องทำ1ดาวด้วยนะแล้วก็ อันที่จริงก็คือมีตัวอาซึระเนี่ยตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะแต่ว่าชิโร่ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เก่งนะครับ นะสามารถเอาเป็นตัว damage ได้นะครับถ้าใครจะใช้ในส่วนของตัวชิโร่ก็ต้องสุ่มก็ต้องเติมเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้เนาะเพราะว่าแต่ก่อนอะมันเป็นตู้ rate ไงนะครับแล้วก็ ถามว่าต้องทำดาวก็ต้องทำ1ดาวเนาะซึ่งตอนเนี้ย มันไม่มีในตู้นี้เนาะนะครับเพราะว่าฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆหาตัวของน้องเนี่ยในการที่เราสุ่มหรือว่าสุ่มตู้แสงมืดพวกเนี้ยมาทำดาวในส่วนของตัวของน้องนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่ามันเก่งแต่ว่าเล่นอาซึระเนี่ยจะดีกว่านะครับเป็นสาย damage เหมือนกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัว Hero Combat เนาะ โอเคต่อมานะครับก็จะเป็นน้องขี่กระเป๋านะครับน้องขี่กระเป๋านี่เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะ เก่งนะครับเก่งแบบ ต้องมีอ่ะ <laughs> ต้องมีนะครับสำหรับตัวของน้องขี่กระเป๋าซึ่ง ถ้าจำไม่ผิดเป็นตัวเติม pass หรือเปล่า ถ้าผิดเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ ตัวเติม pass เนี่ยเราจะดูได้ก็คือเรามาดูจากตรงนี้นะครับเติมกันนะครับ เป็นตัวเติม pass นะครับสำหรับตัวนี้เนาะใครเติม pass ก็จะได้นะหรือว่าเราจะสามารถไปสุ่มในส่วนของตู้นะครับตู้ถาวรก็สามารถ มาสุ่มได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ในส่วนของตัวน้องตัวนี้เนาะนี่เลยครับน้องวิโอล่านะครับ เป็นตัวละครที่ดีนะครับ เหมาะกับการที่เราเอามาเล่นกับบ้านเขียวแบบมากๆนะ เนี่ย skill passive ของน้องเนี่ย เมื่อตัวละครในทีมนะครับเป็นพาโทสีเขียวทั้งหมดนะครับ อันนี้คือต้องทั้งหมดนะ ฝ่ายทั้งหมดเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูนะครับ 9.5% โดย 80% เนี่ยเอฟเฟกต์ฟื้นฟูที่เกินมาเนี่ยจะแปลงเป็นโล่นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ แล้วก็ skill highlight ของเขาก็คือ skill นี้นะครับสามารถหยิบการ์ดแบบสุ่มได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับตัวนี้นะ ควรที่จะมีติดทีมเอาไว้นะสำหรับ ในส่วนของตัวบ้านเขียวนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเซกิ โอ้โห ตัวเนี้ย โกงจัดๆเลยนะ โกงมากนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนี่ครับ อันดับที่1ไปเลยครับ <laughs> อันดับที่1ไปเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวที่โกงจัดเลยนะสำหรับในส่วนของตัวเซกินะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยากให้เขาเอาลงตู้นะครับ เนี่ยลงตู้ตรงนี้มากเลย ผมก็จะแลกตัวเซกิมาทำนะครับ เพราะว่า ผมไม่ได้สุ่มไว้ไงเซกินะครับ เป็นตัวที่โกงมากในการที่เราเอามาเล่นทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะครับ ต้องบอกเลยนะ ควรจะมี นี่นะครับ อย่างน้อยนะครับทำ6ดาว <laughs> น้อยไหม ไม่น้อยนะ6ดาวนะครับ ถามว่าถ้าเราทำ4ดาวนะเล่นไหวไหม ไหวนะ แต่ว่า ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ต้องทำ6ดาวนะครับ ถึงแบบจะเก่งแบบเล่นได้แบบดีมากๆเลยนะสำหรับในส่วนของตัวน้องเซกินะครับนะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆโอ้ ต้องมีนะ ต้องมีสำหรับตัวของเซกิ ถ้าใครที่จะเน้นในส่วนของตัว PVP นะครับ เซกิเป็นตัวที่ตอบโจทย์แบบมากๆเลยนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ต่อครับแมนดี้นะครับ แมนดี้ในส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้ว <laughs> นะครับ เพราะว่า skill ของน้องเขาเนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยเก่งนะ แต่ว่าอาจจะเก่งก็ได้นะ เพื่อนๆก็ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเนาะนะครับ ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นตัวที่โอเคนะ แต่ว่า เราจะใช้ตัวของอัญญะนะครับ อัญญะมันเป็นตัวที่ผมมองว่ามันดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย rank เนี่ย ตัวนี้เพื่อนๆเห็นอยู่ rank C ใช่ไหม <laughs> ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะให้มัน rank อะไรดี เพราะว่ามัน ผมดูแล้วไอ้ตัวนี้ยังเก่งกว่าอีกนะ ผมให้เป็น rank C ไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้มีใครอวยหรือเปล่านะ เอเลนดอร์ก็เหมือนกันครับ ตัวพวกนี้ผมมองว่า ผมไม่ค่อยได้ใช้ด้วยประเด็นนะ แล้วก็ การที่เราจะไปสุ่มทำดาวเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเปลืองนะ ผมมองว่าไอ้2ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะเปลืองนะ มาดูตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ยมัน tier ค่อนข้างสูงนะ แต่ผมขอเอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ต่อมาครับลีลี่ตัวนี้ผมก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันเป็นตัว Battle Pass เราสามารถเอามาเล่นได้แหละ แต่ว่า ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ ขอติดไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับอาร์ฟอร์สนะครับอาร์ฟอร์สตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างเก่งนะครับ เก่งนะครับ แต่ว่าการทำดาวนะครับ มันจะต้องทำดาวเยอะนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่มีในตู้ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอสุ่มจากการที่เราเนี่ยมาแลกจากในร้านค้าตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันผ่านไปแล้วนะ ตู้มันผ่านไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะครับ การที่มันไม่มีในตู้ถาวรเนี่ย ผมจะให้มัน tier ค่อนข้างที่จะต่ำกว่านะครับ ในตัวที่มันหาได้ง่ายๆนะ เพราะว่าเราก็เน้นการใช้งานด้วยนะ แล้วก็ อาร์ฟอร์ส เนี่ย มีหรือว่าไม่มีเนี่ย มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราก็มีตัวอื่นนะที่มันสามารถใช้ทดแทนกันได้เนาะ แต่ถามว่าไอ้ตัวข้างบนพวกเนี้ยมันเป็นตัวที่เก่งจริงนะครับ มันเก่งจริง มันสามารถใช้งานได้เนาะ โอเค ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวใหม่นะครับ สำหรับในส่วนของตัวไดเลล่านะครับ ตัวนี้ผมก็มองว่ามันก็ถ้าเล่นกับในส่วนของตัวทีมเขียวเนี่ย มันก็ดีนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเฉพาะทางไปสักนิดนึงเนาะนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบวก crit rate นะครับ มันบวกก็จริงนะ แต่ถ้าเทียบกับในส่วนของตัว Battle Pass แล้วเนี่ย ตัว Battle Pass ผมมองว่ายังดีกว่านะครับ ยังดีกว่า เพื่อนๆก็สามารถสุ่มเอามาเล่นได้เนาะ แต่มันเป็นตัวที่เอาไว้เนี่ย เอาไว้เล่นกับตรงเนี้ยนะครับ เวลาเราตีเนี่ย สร้าง damage นะครับ มันจะเปิดโปงเนาะ เปิดโปงเนี่ยสร้าง damage เสริมพลังเพิ่มขึ้น 3% ซ้อนทับได้สูงสุดเนี่ย 8 ชั้นนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันจะเก่งหรือเปล่า ซึ่งผมไม่มีนะ การเพิ่มอัตราคีเนี่ยมันเยอะไหม มันเยอะมากนะครับ แต่ว่าหลักๆก็คืออุปกรณ์เราเนี่ย เราก็สามารถใส่อุปกรณ์ให้มันเพิ่มอัตราคีได้อยู่แล้วเนาะ เอาไว้ประมาณนี้ไหม <laughs> เดี๋ยวน้องจะแบบดูแบบ drop ลงมา แต่ที่จริงอะเห็นป่ะ แมนดี้นะครับ ตัวของเอเลนอร์ แล้วก็ตัวของตัวใหม่นะครับ ผมจะให้มัน tier ต่ำนะ เพราะว่ามันมีตัวที่มันเก่งอยู่แล้วไง ก็คือตัวของน้องขี่กระเป๋าเนี่ยแหละ มันเก่งอยู่แล้วนะ แต่อาจจะเก่งนะ อาจจะเก่ง แต่ว่าผมอาจจะยังไม่ได้ใช้ด้วยแหละนะครับ เนาะ ก็ดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ซึ่งถามว่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพวกแมนดี้เนี่ย skill มันเป็นยังไงเนาะ บางตัวก็ดู skill ได้ไหมเนี่ยตรงเนี้ย คือมันไม่สำคัญอะ ผมมองว่ามันไม่ค่อยสำคัญอะไรเท่าไหร่นะ ถ้าเราแบบจะสุ่มมาใช้งานอะ ส่วนตัวผมไม่ได้อวยอยู่แล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะ การที่เราจะใช้งานจริงๆเนี่ย มันจะต้องขึ้นอยู่กับว่ามันเล่นได้หลากหลายไหมนะครับ การที่เราเอาไปตี arena การที่เราเอาไปลงในส่วนของตัวหอคอยเนาะนะครับ เดี๋ยวเราดูหอคอยเป็นหลักแล้วกัน หอคอยสีเขียวนะครับ เนี่ย ส่วนมากเขาจะใช้ตัวของน้องขี่กระเป๋ากันเนาะ เนี่ย เอเลนอร์ก็มีคนใช้นะ แต่ว่าเล่นคู่กับอาร์ฟอร์สนะครับ อาร์ฟอร์สก็มีคนใช้เหมือนกันนะครับ ก็ไต่ขึ้น 250 กันหลายคนนะ หลายคนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเราจะมาลองไต่หอกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ tier list ที่ผมจัดขึ้นมาเนาะ ผมเน้นแบบว่าความคุ้มค่านะครับ การที่เราแบบจะสุ่มจะเลือกมาใช้งานเนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สำหรับในส่วนของ TIER list นะครับที่ผมจัดขึ้นมาเนาะ ในส่วนของตัวอื่นๆนะครับที่เป็นสีเขียวนะครับ อย่างเช่น น้องตัวนี้นะครับ <laughs> ก็อาจจะอยู่สักประมาณตรงนี้เนาะ หรือว่า อาจจะเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยได้ใช้มั้ง ก็จะประมาณนี้แหละ ตัวนี้ขอเอาไว้ติดไว้ก่อนแล้วกันนะ ตัวนี้ผม ไม่ค่อยรู้ skill เหมือนกันนะครับ ก็จะมีน่าจะครบหมดแล้วเนาะสำหรับในส่วนของตัวตรงนี้นะ ที่เป็นตัวละคร SSR เนาะ เอาเป็นว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้จากที่ผมเคยเล่นมานะครับ จากที่ผมเคยเล่นมาเนาะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นเพิ่มเติมยังไงก็ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในส่วนของ tier list ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาเล่นแบบจริงจังแล้วนะเกมนี้นะก็ ตอนนี้คือได้แบบได้ตัวที่ต้องการมาแล้วไงก็คือตัวของเอลินาแสงนะครับ ส่วนมากอ่ะผม การที่เราเล่นอ่ะ เราต้องคำนึงถึงว่าตัวละครนะครับ แสงมืดเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีเนาะนะครับ มันสามารถเล่นได้กับทุกทีมเลยนะครับ ส่วนตัวละครสีเขียวเนี่ยนะครับ มันก็มีบางตัวนะครับ โดยเฉพาะพวก support มันจะเล่นคู่กับทีมเขียวนะครับ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อเราแบบ full ทีมเขียวเนาะนะครับ บางตัวผมก็เลยอาจจะให้แบบ tier มันอาจจะต่ำสักนิดนึงนะครับเนาะก็ลองดูเป็นแนวทางได้นะครับ ในส่วนของตัว S บวกเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้แบบจริงจังแบบยาวๆนะ ก็คือเซกินะครับ อย่างน้อย6ดาวเนาะ6ดาวนะครับอาซึระ6ดาวนะครับ แล้วก็ตัวอัญญา6ดาว แล้วก็ตัวของน้องคีกระเป๋า6ดาวนะครับ ส่วนในส่วนของ Hero Combat เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะเอามาแค่แปะในส่วนของ ตัว เปราะบางพวกนี้เนาะ เอา1ดาวนะครับอาฟอสนะครับ6ดาวนะ น้องทิศนะครับ6ดาว ตัว อินะ6ดาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัว เอโคนะครับเอโคร่างเนี้ยสัก0ดาว1ดาวก็โอเคนะ1ดาวก็ดีแล้วเนาะแล้วก็น้องตัวจิ๋ว6ดาวครับตัวนี้ผมเห็นคนใช้ก็เก่งมากนะครับ ส่วน tier C เนี่ยผมขอติดไว้ก่อนนะครับ ว่าบางตัวเนี่ย ผมอาจจะใช้ ไม่ได้แบบเต็มที่เท่าไหร่นะแต่ PS เนี่ยก็คือแบบ อาจจะไม่ค่อยเก่งนะผมให้ตีไปว่ามันไม่เก่งแล้วกันนะไม่คุ้มค่ากับการที่เราจะปั้นมาใช้นะแต่ที่จริงก็คือถ้าเราใช้แบบ ใช้แบบทีมแปลกๆอ่ะนั่นแหละมันก็อาจจะเก่งนะครับสำหรับตัวพวกนี้เนาะก็ต้องเป็นทีมเฉพาะสักหน่อยนึงนะครับเอาเป็นทีมแบบทีมเฉพาะสักหน่อยแล้วกันเนาะนะครับ นะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของตัว tier list นะส่วนตัวที่มันเป็น tier D นะครับเราก็ ต้องรอดูก่อนนะผมไม่เคยใช้แบบจริงจังเนาะสำหรับตัวใหม่นะครับแล้วก็ตัวน้องแว่นนะ <laughs> น้องแว่นนี่ก็คือแบบ ไม่เคยใช้เลยอะ นะครับเดี๋ยวผมไปดูน้องแว่นว่ามันเป็นสีเขียวจริงปะเนี่ย มันมีด้วยน้องแว่น น่าจะเป็นสีเขียวนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ไงอินะนะครับตัวนี้เนาะก็ถ้าใครเคยใช้แล้วมันเก่งก็ลองบอกกันได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็น tier list ที่ผมจัดไว้นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะโอเคนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ